สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งไอเดียในการต่อท่อ PVC นะครับผมในกรณีที่เราไม่มีกาวทาท่อ PVC เราใช้ในการต่อท่อ เราจะใช้วิธีการต่อยังไงนะครับ เราจะต่อแบบไหนกันดี ให้เราสามารถต่อใช้งานได้นะครับ เป็นแบบฉุกเฉินแก้ไขหน้างานกันไปก่อนเพื่อนๆหลายคนนะครับอาจจะเคยได้ดูคลิปวิดีโอต่างๆ ที่ได้แชร์วิธีการต่อท่อ PVC แบบไม่ต้องใช้กาวทาท่อมาแก้ไขปัญหากันนะครับผม ซึ่งก็มีอยู่หลายวิธีด้วยกันเลย แต่วิธีการที่ผมจะนำเสนอในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ใหม่เลย ก็คิดว่าหลายคนเนี่ยยังไม่เคยได้ดูแน่ๆเลยนะครับผม แต่การต่อแบบในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการต่อแบบฉุกเฉินเท่านั้นนะครับผม แล้วก็เวลาต่อเนี่ยก็ต่อแบบที่มีแรงดันน้ำที่ต่ำนะครับ แต่ว่าน้ำเนี่ยไม่รั่ว เราสามารถต่อใช้งานกับท่อ PVC ในงาน ดี ไอ วาย ก็ได้นะครับผม ซึ่งก็สามารถใช้งานได้แบบสบายๆเลย ซึ่งถ้าเราไม่มีกาวทาท่อ PVC นะครับ เราจะใช้อะไรมาทำการต่อแบบในคลิปนี้นะครับ ที่บ้านเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครเนี่ยมีแลคเกอร์ทาไม้ ก็ให้เราหาเอามาเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกยูริเทนก็ได้นะครับ ยูริเทนทาไม้เนี่ยนะครับผมก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันแลคเกอร์หรือยูริเทนเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยของผมในคลิปนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเตรียมวัสดุเกี่ยวกับ PVC กันก่อนนะครับ เราจะมาทำการขัดท่อ PVC ในแนวขวาง โดยที่ให้เราใช้กระดาษทรายที่มีลักษณะที่หยาบสักหน่อยนะครับผม ซึ่งต้องการจะให้มันเกิดรอยของท่อ PVC เราจะขัดแนวทางขวางแบบนี้นะครับผม เราจะไม่ขัดตามยาวของท่อ PVC เราก็ขัดทั้งสองด้านเลยนะครับผม ทั้งตัวท่อ PVC แล้วก็ตัวข้อต่อท่อ PVC เราจะขัดให้เป็นรอยนะครับ เพื่อจะเพิ่มการยึดเกาะของตัวท่อเนี่ยได้ดียิ่งขึ้น ท่อใหม่หรือว่าท่อเก่าเนี่ยเราก็จะต้องขัดทั้งหมดนะครับผม ต่อไปก็จะเทแลคเกอร์นะครับ หรือว่ายูริเทนเนี่ยใส่ภาชนะหรือว่าถ้วยเล็กๆอะไรก็ได้ ให้เราเทใส่นิดเดียวพอนะครับผม ทีนี้เราก็จะเอาแลคเกอร์หรือยูริเทนเนี่ยมาทาที่ท่อ PVC กันเลยนะครับ ให้เราทาเนี่ยให้ชุ่มเลยนะครับผมทั้งสองด้าน เพื่อที่ว่าจะได้ไม่มีช่องว่างเวลาที่เราจะต่อท่อ PVC ตัวน้ำยาแลคเกอร์นะครับ ตัวแลคเกอร์หรือยูริเทนเนี่ยจะเข้าไปอุดตามร่องตามรอยในท่อ PVC เนี่ยไม่ให้เกิดการรั่วซึม ซึ่งผมก็จะใช้มือเนี่ยทาเอานะครับผม ทาเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ค่อยไปเอาผ้าเช็ดออกทาทั้งสองด้านแล้วนะครับ ก็ให้เรารีบเอาตัวท่อกับตัว ข้อต่อเนี่ยมาสวมเข้ากันเลย แล้วก็ทำการดันเข้าไปลึกๆเลยนะครับผมอาจจะบิดตัวท่อนิดหนึ่งก็ได้แล้วผมก็จะเอาตัวแลคเกอร์นะครับผมทาปิดตรงร่องตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อให้ตัวแลคเกอร์เนี่ยมันเข้าไปอุดตามรูต่างๆในร่องเนี่ยให้มิดเลยเมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยปล่อยท่อ PVC เนี่ยทิ้งเอาไว้เลยนะครับให้แลคเกอร์หรือยูริเทนทาเนี่ยนะครับผมให้มันแห้งสนิทก็น่าจะให้เวลาอยู่สักเป็นชั่วโมงได้เลยนะครับผมตรงนี้การต่อท่อก็จะสามารถต่อได้แน่นสนิทมากเลยและน้ำก็ไม่รั่วซึมอย่างแน่นอนนะครับเพราะแลคเกอร์เนี่ยเมื่อเกิดการแข็งตัวแล้วนะครับผมก็จะช่วยทำการยึดเกาะท่อ PVC กับตัวข้อต่อเนี่ยยึดติดกันแน่นอ่าตอนนี้ผมก็ทิ้งแลคเกอร์ไว้แห้งหมดแล้วนะครับผมเนี่ยท่อ PVC ก็ ติดกันแน่นกับตัวข้อต่อเลยนะครับดึงเอาไม่ออกเพราะว่าตอนทาท่อ PVC ด้วยแลคเกอร์นะครับผมก็ทาแบบชุ่มเลยนะครับเนื้อแลคเกอร์เนี่ยจะทำหน้าที่เหมือนกาวอีกชนิดหนึ่งนะครับแถมเราได้เพิ่มรอยขัดของอ่าตัวท่อ PVC เข้าไปด้วยนะครับทำให้การยึดติดเนี่ยจึงยึดติดได้แน่นยิ่งขึ้นโดยวันนี้ทำการต่อท่อ PVC แบบฉุกเฉินแต่ว่าไม่มีกาวทาท่อ PVC นะครับหรือว่าเราหาไม่เจอเนี่ยเราอยากจะต่อท่อแบบชั่วคราวไปก่อนนะครับก็สามารถเอาวิธีการแบบคลิปนี้ไปแก้ไขปัญหาล่วงหน้ากันก่อนได้เลยซึ่งก็น่าจะช่วย การแก้ปัญหาได้ไม่มากก็น้อยเลยนะครับผมก็โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ